สาวปุ้มมาแล้วจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เด้อ
ปลาเข็งมันก็เอาอยู่ ตัวใหญ่ๆ มัน อีนางว่ามื้อนั้น
คือบ่มีคนไป มันจั่งใดค่อยเกี่ยวให้นางไป
ไปยามมื้อเช้าเด้
โอ้
มื้อจะว่า มื้อข่อยว่ามันเกี่ยวข้าวเกี่ยวข้าว บ่แม่นมือมันบดบักรถแดดพ่อใหญ่จวน หมดมาให้มันแล้วซื่อแล้วนะสิ แต่เท่านั้นล่ะ กุ้งเอาใส่ทางนี้ไปเนี่ย กุ้งเอาใส่
อีหยังกุ้งก็โตน้อยแท้ยาย มึงนึงตุ้งโกบักใหญ่หนึ่ง ปลาซิวตินี่ เอาเฮ็ดจั่งใดกินนี่
เอาจ่อมไว้อีปลา
เอาเฮ็ดปลาจ่อมไว้ให้ไผ
ตำแล้วเนี่ย
ไว้ให้ปลาปุ้มกินบ่ได้ติ
ตำแล้วแล้ว
ที่ตำไว้ง่ายก็คือ
ตำง่ายละ โอ้ ปั้นเอา
อีปุ้มมาปั้นติ
แน่นอนจ้า
แหลกบ่
โอ้ย แหลกแบบ อื่นลงท้องได้เลยจ้า
แหลกตำข่อยตำบ่
<laughs> กำลังโซเลกันเรื่องตำข้าวคั่วจ้ะ เราให้ตำข้าวคั่วมื้อเช้านี้ เพราะว่าเราจะเอามาอันเฮ็ดปลาแดกน้อย ใส่ปลาแดกน้อยไว้ให้หลานสาวสุดที่รักเรานะจ๊ะ โอ้ ปลาน้ำข่อนจ้า พี่น้อง เฮ็ดแต่ปลาเข็งน้อย ปลาเข็งน้อยมาเฮ็ดหยังจ้ายาย
ทุบ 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 ทุบเกล็ดออกแล้วก็เฮ็ดปลาแดก แล้วต้มอันใส่น้ำยา ใส่หม้อปลาแดก แซ่บกว่าปลาแนวอื่น เพิ่นว่าปลาแดก
ติ
เออ เฮ็ดน้ำยา ทุบ ขนมเค้ก
ทุบ เอาควักเกล็ดแล้วก็
บ่ ทุบเกล็ดให้มันออกแล้วก็ตัดหัว ตัดหัว
ตัดหัว
ทุบแล้วเกล็ดมันออก
ไหนเบิ่งดู ใส่มือเบิ่งดู ปลาเป็นจั่งใด ไหนเบิ่งดู โอ้ ตัวกระบ้อน นั่นเลยเนี่ย งามอยู่เนาะ น้ำแห้งหลายยังยาย
แห้งแล้ว เดี๋ยวเคียงตุ่มมอง
เคียงตุ่มมองแล้ว อามาตนาหนองทม
เออ จ้ะ เขียดอีนาเนี่ยไปปล่อย
ใจได้เขียด โอ้ย ไม่ว่าเขียดติ ปล่อยมันซะ เอามันออกนะ มันกระเด็นไปพุ่นนะ
ไปปล่อยนาเขาพุ่นน่ะ
บ่ โอ้ ได้ปลาค่อน้อยหลายตัวนี่
หลายโพด
โอ้ ปลาน้ำข่อน จะเอาไปปล่อย ตัวใดมันยังก็สิเอาไปปล่อยสางอยู่นะทงจ้ากับแม่ อันนี้แม่ยายแหวงนะจ๊ะ สาวแหวงจ้า
โทรหาผู้ใด
เราไปหามา
ทุบ ทุบเกล็ดออกแล้วก็ตัดหัว โอ้โห เปาะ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  แล้วก็ซาวเกลือ
เสี่ยวอ่อนเนาะ มีแต่ปลาเข็งเถอะยาย
ปลาเข็งลูกมัน ลูกมัน มันออกแม่แพร่ลูกน้ำมาก
เดี๋ยวออกแม่แพร่ลูกน้ำมาก น้ำมากก็แปลว่าน้ำไม่น้อย มีฮอดหอย หอยอหย่างบักเชอรี่บ่ยาย
เชอรี่
พาเบิ่งหอยจ้ะ หอยบักเชอรี่ นี่ฮอดเอี้ยนติเดี๋ยวเนี่ย หอยเชอรี่จ้ะ หอยนาคือสิบ่มีแล้วเนาะ สูญพันธุ์เบิดแล้ววะ
บ่มี มีแต่บักอาดเอาไปปล่อย
หอย
ไปปล่อยเรา
หอยนี่ฮะ เอาไว้เฮ็ดจั่งใดนี่
เอาไปต้มแล้วก็ควักเกล็ดใส่ตู้ไว้นี่
หอยควักเกล็ดอยู่ติ
โอ้ อัน จิ้มหัว จิ้มหัวแล้วก็ล้างน้ำใส่ตู้ไว้ไปกิน
โอ้ ต้มแล้วก็จิ้มโตมันออกมา ล้างน้ำ แล้วก็แช่ตู้ไว้ให้ผู้ใดกิน
ผู้ใดอยากกิน
ปวดแอว ปวดแอวพี่น้อง แต่ไม่ยอมแพ้นะจ๊ะ เฮ็ดปลามันหลาย เฮ็ดปลา หาปลา
บ่เห็นก็สิเฮ็ดจั่งใด เฮ็ดปลาแดก
เฮ็ดปลาแดก ปลาแดกยายแหวงจ้ะ ลาวเคยเฮ็ด
เฮ็ดไว้
ปลาเข็งเฮาเฮ็ดปลาแดกแซ่บบ่จ้ะ
แซ่บ
แซ่บเด้
เออ แซ่บก็
แต่ว่าถ้าเอาปลาเข็งไปเฮ็ดปลาแดกเขาต้องควักเกล็ดบ่ยาย มันค่อยจั่งสิบ่นั่น
ก็ทุบ เอาผ้าแยงนั่นน่ะทุบ
เอาผ้าแยง
เขียวๆ นั่นน่ะ ทุบให้เกล็ดออกแล้วก็ตัดหัว ตัดหัวทิ้ง
โอ้
ตัดหัวทิ้ง หัวทิ้ง
แล้วเอาหัวมันไปใส่ที่นี่
เอาหัวก็ทิ้งลงน้ำ มันบ่ต้มให้หมา
เด้
ทิ้งลงน้ำ ทิ้งให้น้ำ
โอเค อันนี้ก็เอาบรรยากาศปลาข่อนที่ยายไปเก็บมาจ้ะนะจ้า มาฝากพี่น้องเด้อ พ่อใหญ่เฮ็ดหยังจ้า
ปิ้งปลา
ไหนปิ้งปลา ปิ้งหรือกินนี่ <laughs> คุณสาวปากแมบๆ ไหนดูซิ ไปได้มาแต่ไส ปลาอีหยังเนี่ย เอาคือบ่เห็นหงอ่ะ ปลาอีหยังแน่เนี่ยจ้า
ปลานิล ปลาตะเพียน
ปลานิล ปลาตะเพียน ว่ายเวียนอยู่ในคลอง ปลากระป๋องเลี้ยงไปก็ไม่โต <laughs> ก็ได้ยินบ่ พ่อใหญ่แล้วปิ้งปลาจ้ะ ปลาได้มาแต่ไสนี่ตา
ปลาได้มาตั้งแต่ ได้มาแต่ทุ่ง
ได้มาแต่ทุ่ง บ่ได้ไปยามปลาโดน บ่ฮู้ที่มาค่ะ เพราะอยู่บ้านโดน ปกติสิเป็นคนไปหาปลานะคะ หนาวบ่มื้อนี่
พอดี
พอดี พอดี
ได้กอด
ซิมเบิ่งแล้วติว่าพอดี ป๊าด ปลา เบิ่งปลา ย่างปลาจั่งใดคือเกรียมดีแท้จ๊ะ
ย่าง
ปลาหลายโตตัวนี้ ยายบอกว่าเอาโตใหม่ใส่ได้แล้วว่าติ
ก็ซั่นแต่
แม่น อันนี้ก็
เอากระแบมา
กุ้งเหลือส่ำนี้จ้า โอเค เดี๋ยวสิเอากระแบมาให้ปลาใส่ ปลา โอ้โห ก็ได้ถาดใส่ปลางามแท้วะ
อย่างสวยเลย
อย่างสวยเลย ถาดใส่ปลากับนางอันไหนงามกว่ากัน
โอ้ย ถาดเลยเนาะ
โอ้ย ตายตายตาย บ่ให้กินข้าวนำดอก
สวยกว่า
ถ้าสวยกว่าพี่น้อง ไหนโชว์ก่อน โชว์ก่อน ใส่ปลา ปลา เป็นเจริญอาหารแท้ ขายบ่นี่ในมือนี่ ขายโตจักบาทจ๊ะ
ตัวละ 10 บาท
ป้า ซะมาถืกแท้ อยู่กรุงเทพฯ บักแพงหนึ่ง
ตัวละ 10 บาท
พี่น้องเบิ่ง <laughs> งามแฮง อ่ะ เอาปลาโตต่อไปใส่จ้า ปลา มื้อนี้ตาดมนะคะ ซื้อแล้วซื้อตาดมจ้า เจ้าจิตสาธิตการ เอาปลาใส่หีบนะคะ อันนี้ปลาอะไรจ๊ะ
ปลานิล
หรอ นึกว่าปรากฏว่าเป็นคน ว้าย
ปลานิล
ปลานิล จักโตนี่ เฮาอยากไหมจักโต
สี่ตัว
เฮาซาวเกียร์ไปตา
ซาวแล้ว
ซาวแล้ว
ปลาขาว
เบ้อ คือบอกไทยจ่อยๆ แท้
โอ้ เจ็ดปลา คั่วบ่ทั่ว
ผู้ใดคือคั่วปลาบ่ทั่ว โอ้ ผู้ใดคือเฮ็ดงานบ่เรียบร้อยเลยว่ะ
คั่วก็บ่ทั่ว ตัวหนึ่งฮอดบ่ได้คั่ว
ตัวหนึ่งฮอดบ่ได้ทั่ว บ่เป็นหยัง เฮาเอาเกียร์อาบมันเลย
เฮาบ่กินอัน ฮะ เกล็ดมันดอก กินเนื้อมัน
เออ แม่นอีหลีแหละตา <laughs> เฮาบ่ได้กินเกล็ดมันดอก เฮากินเนื้อมัน อันนี้ก็คือ
ใส่หมดตัวละ
นี่เด้อจ้า ปลาจ้า ปลา นี่ย่างแล้ว กำลังย่างอันใหม่เด้อ เสียงข้างล่างก็สิแซวๆ แน่นอน ข้างหลังอะจ้ะ สิแซวๆ นิดนึงจ้ะ ยายละมานำหาโต๊ะ ไอ้ มาเด้อพี่น้อง มากินข้าวเช้านำสาวปุ้ยเด้อจ้า สาวปุ้มเด้อ นี่ก็ฟึบ ครัวก็สิแบบว่าชั่วคราวนะจ๊ะ เอ้ย แต่แซ่บ ย่างจนไหม้จ้า
ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ฝากกดติดตาม หันว่าให้สาวปุ้มให้เด้อ จ้า บ๊ายบาย
ก่อนสิอำลาพาจากกันไปในมื้อนี้จ้า สาวปุ้มคนขยันก็ได้นำเสนอเมนู เอ้ย เห็นแล้วน้ำลายเสาะน้ำลายย้อยพี่น้อง ตำส้มใส่ปลาแดก แอนด์บักกอกจ้า ยั่วๆ หอมๆ เอาไว้กินกับปลาปิ้งหอมๆ ในเช้านี้ ยั่วๆๆๆๆ กันเข้าไป ให้มันเข้าเส้น เข้าน้ำ เข้ากับปลาแดกนัวๆ โอ้ย เห็นแล้วน้ำลายแตกพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ ผู้ใดบ่ได้กินข้าวก็ได้เบิ่งคลิปนี้อยู่ อย่าลืมจ้า ตำส้มปิ้งปลาหอมๆ มากินนำสาวปุ้มเด้อ จั่งใดค่ะ ผู้ใดมักคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้สาวปุ้มคนขยันแน่เด้อ บ๊ายบาย